สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอา อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เช็คซ่อมบำรุงเสร็จหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเอามาล้างนะครับ ล้างอัดฉีดสักรอบหนึ่งนะก่อนส่งนะครับ นี่ให้เขายกกระบะล้างเลยครับ จะได้สะอาดสะอาดไปเลย ล้างเครื่องด้วยครับ นี่ ล้างสีดูดฝุ่นแล้วก็ล้างเครื่อง ล้างใต้ท้องด้วย ล้างใต้กระบะด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนเสร็จครับ ว่าจะ สวยงามขนาดไหน รถไม่ค่อยได้ล้างครับ เน้นใช้งานอย่างเดียว เอา ลงมาจากแท่นแล้วครับ สวยวิ่งเลยไฟท้ายใหม่ แจ่มเลยครับ เดี๋ยวเขาจะขัดแว็กให้หน่อยนะครับ นี่ โอ้ยกดำอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูครับสะอาดไหม
ดีอยากได้ ดีอยาก
สะอาดแล้วครับ เยี่ยมเลย เดี๋ยวภายใน
เปิดท้ายรอเลยถึงบ้านดีถึงบ้านแล้วยกดำเลย ไม่ต้องปลุกไง
ได้นะ
แล้วมันด่าไงใช่ไหม
นี่แหละเวลาเมา เวลาเมาให้นอนท้ายกระบะ ถึงบ้าน
คนมันเก่า
ให้จริงแล้วมัน
ดูครับ โอ้โห ห้องเครื่องก็ล้างนะครับ ล้างให้ทุกส่วนเลย นี่นะครับที่ผมเก็บ ก็จะมีกันชน เนี่ยชายล่างที่ซื้อสายใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดิมแต่ว่าสภาพยังดีอยู่ กันชนตัวบนตัวนี้นะครับ ก็ซื้อตัวนี้ใส่ใหม่ แล้วก็เก็บสี กระจังนะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็ใหม่นะครับเนี่ยใหม่เลย อันนี้ใหม่นี่ สองข้างนะครับใหม่เลยไฟเลี้ยวไฟรี ภาษีต่อแล้วนะครับ นี่ ต่อภาษีเรียบร้อยแจ้งดำลงเล่มแล้วนะครับ ชุดหน้ายกนะครับ ซีลกระบอกนะครับซีลกระบอกดำก็ ซ่อมแล้วนะครับ ยกไม่รั่วแล้ว นะแล้วก็จะมี ปลายท่อนะครับตัวนี้ก็เดินให้ใหม่ นี่ครับ ตัวนี้ก็ทำให้ใหม่นะครับแต่ก่อนมันจะจอดินนะครับ อยู่หน้าถังน้ำมัน เนี่ยตอนนี้ผมก็ทำให้ใหม่แล้ว เดินปลายท่อมาทิ้งข้างหลังนะครับ ไฟท้าย เปลี่ยนฝาให้ใหม่นะครับตัวนี้ พร้อมเช็คไฟทุกหลอดนะครับติดหมดทุกหลอดแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับพร้อมส่งแล้ว นะเอามาล้างให้หน่อย นี่ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะ โอ้โหภายในเงาวับเลย สุดยอดเลยครับ นี่ สะอาดเอี่ยม ไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้ว นี่กระจกก็สายวิ่งเลย ไปโอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนไปส่งรถกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาไปจอดไว้ก่อน เช็คระบบเรียบร้อยล้าง นะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันวันที่ไปส่งรถนะครับ